สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็อยู่กับผมจิมมี่กับเกม Zone โฟร์ Extreme นะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวน้องฮิปโปนะครับ ชุดน้องฮิปโปที่เข้ามาใหม่เป็นชุดกิจกรรม ซึ่งผมก็เตรียมอุปกรณ์แลกมาครบแล้วนะครับ นี่อุปกรณ์ที่เราใช้แลกก็มีสี่อย่างเลย มีดอกดาวเรือง มีใบกล้วย มีธูปนะครับ แล้วก็เป็นต้นกล้วยเขาเรียกว่าหยวกกล้วยนี่แหละ โอเค งั้นเราไปแลกกันก่อน เดี๋ยวจะสอนวิธีไปหาด้วยนะครับ ว่าแต่ละอย่างหามาได้ยังไง แลกก่อนเลย เรียกมาใส่เท่ๆก่อน เท่ๆเดี๋ยวต้องเรียกว่าน่ารัก อ่า ของที่เราจะใช้แลกก็มีประมาณนี้นะครับ ธูปสิบอัน ต้นกล้วยสิบอัน ดอกดาวเรืองสิบดอก แล้วก็ใบกล้วยหนึ่งใบนะครับ กับเงิน หนึ่ง เอ็ม น้องฮิปโปนี่เป็นชุด legend แลกเปลี่ยนไม่ได้นะครับ ไม่มี status นะครับ เป็นชุดหกส่วนมั้ง เสื้อเกงมือรองเท้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าส่วนนะ โอเค เราแลกกันก่อน เดี๋ยวค่อยไปดูวิธีหาของนะ โอเค อ่ะ โอเค เราได้แลกมาแล้ว น้องฮิปโป นี่เป็นชุดไม่มี status เป็นระดับ legend นะครับ ตัวตัวนี้ ใส่ใส่ใส่ เฮ้ย เอ้ย ฮิปโปมีหลังด้วย หลังบ้าเลย เอาหลังลิงออกกัน เออ เฮ้ย ทุกคนว่าไง มันเหมือนอะไรไหม <laughs> ทำไมมันดูแปลกๆวะทุกคน แต่มันก็น่ารักละมั้ง ลองเต้นนี่ลองเต้น ฮิปโปเต้นดิ โยโยโย โหยัดเข้ เอาใหม่เอาใหม่ โอ้โห น่ารักตุยนุย กังนัมสไตล์ อืม โอเค ประมาณนี้ <laughs> ชุดก็ น่ารักนะฮะ เหมือน เหมือนหมูอะไร หมูเด้งๆ ไม่รู้ว่า พูดได้หรือเปล่า อืม แต่ ก็ได้แหละ แต่ทำไมไม่มี status อันนี้ผมสงสัยนิดนึง แล้วก็แลกเปลี่ยนไม่ได้ด้วยนะ โอเค เรามาพูดถึงเรื่องหาชิ้นส่วนกันดีกว่า <coughs> ชิ้นส่วนที่เราจะนำมาแลกนะฮะ ก็มีสี่อย่างตามที่ผมแจ้งไปแล้วตอนแรก อ่ะ อันแรกเลยดอกดาวเรืองนะครับ เราหาได้จาก Hunting นะฮะ เป็น Hunting ที่อยู่ อ่ะ ตรงนี้แหละ หลายคนก็คงรู้จักกันแล้วนะครับ เป็น Hunting เวล ยี่สิบห้า นะครับ ที่เป็นบอสซับนะครับ แล้วก็ไปลากมอนแล้วก็ E แป๊บเดียวนะครับ สิบอัน แป๊บเดียวเลย นี่เป็น Hunting อันนี้ อันนี้เลยครับ รถไฟ รถไฟ โอเค ส่วนอันที่สองนะครับ อันที่สองนี่ไหนวะ ใบตองกล้วยนะครับ ใบตองกล้วยเราได้จากตรงนี้นะครับเพื่อนๆ นี่ได้จาก Playtime คือเรายืน login อะเราเล่นประจำวันนะครับ มันจะมีหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงสี่ชั่วโมง เราจะได้ชั่วโมงที่ห้านะครับทุกคน เราจะมาสุ่มว่าเราจะได้กี่อันนะหนึ่งอันสองอันสามอันสี่อันห้าอัน ไม่แน่ใจว่าผมก็ได้บางอันก็ได้วันหนึ่งอันหนึ่งบางวันก็ได้สองอันประมาณนี้ตรงนี้เลยครับเพื่อนๆ ซึ่งก็ใช้อันเดียวเองนะครับ ก็ ไม่เปลือง แป๊บเดียวก็ได้แค่ยืนเฉยๆ อันที่สาม <coughs> เป็นธูปนะครับ ธูปอันนี้ได้จาก พี วี พี นะครับ เข้าเล่น พี วี พี แบบ น่าจะแบบไหนก็ได้ปะไม่แน่ใจหรือหกคนขึ้นไป ห้องแดงอ่ะก็ได้นะเพื่อนๆ เล่นห้องแดงเล่นห้องธรรมดา หรือจะ free zone ได้หมดเลยใน พี วี พี มีโอกาส drop ตั้งแต่หนึ่งอันถึงสามอันเลยนะครับ ประมาณนี้ และอันสุดท้ายอันนี้ ยากที่สุดแล้วนะครับ เป็นหยวกกล้วยอ่าหยวกกล้วยต้องไปลงเก็บสองนะครับ ซึ่งเก็บสองก็ สำหรับใครที่ไม่ซีเรียสนะฮะ มีของพอประมาณเนี่ย <coughs> ก็ลงได้นะครับ มีแค่เซตลิงอะ ลงได้ แต่ ถ้าอยากไปโจก็ต้องเน้นๆนิดนึง เพราะว่ามันใช้เวลาจำกัดอยู่ที่สองนาทีสิบวินะครับ ซึ่งด่านมันน่ะ ก็ เยอะอยู่ ซึ่งถ้าของไม่แรงจริงๆอะบอสมันก็อีหลายทีอยู่นะ แล้วก็ถ้ามีตัวตายก็โหลดเวลาไปอีก อ่านี่เก็บนี้ เก็บอันนี้ เก็บอันนี้ ซึ่งของที่ผมใช้ลงหาเนี่ยก็เป็นลิงธรรมดาเนี่ย ลิงที่ผมใส่ของแค่เนี้ย เดี๋ยวผมลองใส่ของให้ดูแป๊บนึง ใส่ของก่อน เนี่ย ของที่ผมใช้ลงก็แค่เนี่ย สเปรย์สองพันหนึ่งนี่เท่านี้มีฉายา อะไรประมาณนี้ อีก็บวกเจ็ดเองนะทุกคน ก็จบ S อยู่นะ ก็ เก็บเรื่อยๆ มีโอกาส drop ทุกคนไม่ได้ drop ทุกรอบนะครับ ส่วนสำหรับใครที่ ไม่จบ S ก็ถ้าไม่ซีเรียสก็ลงไปเก็บได้นะครับ ก็ ผมลงไปประมาณสามสิบสามรอบมั้ง ได้มาครบสิบ สิบเอ็ดอัน อ่ะได้สิบเอ็ดอัน สามสิบสามรอบ ก็เฉลี่ยเฉลี่ยสามรอบต่ออันมั้ง แต่บางทีก็ห้าหกรอบก็ไม่ตกก็มีนะครับ แต่สำหรับใครไม่มีของอ่ะสำหรับคนไม่มีของผม ถ้าผมตาไม่ฝาดหรือผมอ่านไม่ผิดนะครับ ผมเห็นคนรับลงเกฟ เกฟสองนะ เราลองไปกระซิบคุยคุยกับเขาว่า เอ้ย ขอเก็บกล้วยได้ไหม เดี๋ยวเพิ่มเงินให้นิดหน่อยก็อันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ ทุกคนมันสิบอันมันไม่เยอะหรอก สำหรับคนมีของก็สบายแหละ ประมาณนี้ อืม ก็น่าจะหมดแล้วสี่อันนะครับ ก็ประมาณนี้เลย แต่ละอย่างก็มียากแค่อันเดียวสุดก็คือเป็นตัวของ ต้นกล้วยหยวกกล้วยนะครับ ที่มันต้องลงเกฟ ซึ่งมันก็ต้องมีของอยู่ ถ้าไม่มีของก็ต้องไปจ้างเขาอะไรประมาณนี้ ซึ่งลำบากพอสมควร แต่ก็ไม่เกินความสามารถของเพื่อนๆหรอกครับ เนี่ย เพื่อเพื่อน้องหมูเด้งของเรา เราอย่าไปยอมแพ้ เราต้องลงให้ได้ เนี่ย ออกจะน่ารัก อื้อหือ ดูก้นดิ <laughs> โอเคครับเพื่อนๆ ก็ประมาณนี้ ถ้าผิดพลาดประการใดหรือเป็นประโยชน์ยังไง ฝากคอมเมนต์ติชมได้นะครับ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมจิมมี่ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ